เพื่อนแท้ตลอดชีวิต ลูกรัก ลูกเคยคิดไหมว่าเพื่อนที่ดีที่สุดของคนเราคือหนังสือ หนังสือเป็นเพื่อนเราได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะยามสุขยามทุกข์ ยามเศร้าโศกหรือยามเหงา ติดตามเราไปได้ทุกหนแห่ง ไม่ว่าจะในป่าเขาหรือในท้องทะเล จนที่สุดแม้ในห้องนอน ไม่ว่าลูกจะเป็นอะไร อยู่ที่ไหน ลูกอย่าทิ้งหนังสือ ทิ้งหนังสือก็เท่ากับทิ้งเพื่อนที่ดีที่สุดของเรา พยายามอ่านหนังสือให้มากๆ อ่านหนังสืออะไรก็ได้ หนังสือเป็นเหมือนแผนที่ชี้ทางให้เราเดินได้ถูกและตรง อ่านหนังสือมากก็จะมีแผนที่สำหรับดำเนินชีวิตมาก เพราะหนังสือก็คือสมองของคนเขียน ซึ่งเขากลั่นกรองมาดีแล้ว อ่านหนังสือมากเล่มเท่าไหร่ ก็เท่ากับมีเพื่อนมากเท่านั้น เท่ากับได้เพิ่มสมองของคนเขียนเข้ามาไว้ในตัวเรามากเท่านั้น